สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับทรรศนะบอลหนึ่งคู่นะครับผมวันนี้ครับผมยกให้เป็นคู่ระหว่างเซบีย่าครับพบกับรัสไพมัสนะครับผมลงเตะกันเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับผมเซบีย่าครับฟอร์มตกต่อเนื่องเลยนะครับผมแพ้ถึงหกเกมจากแปดเกมที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็เอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับผมอีกทั้งยังสะกดชัยในบ้านเจอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นตลอดสิบเกมหลังนะครับผมยังดีครับที่คะแนนห่างจากโซนตกชั้นอยู่หกแต้มนะครับผมขณะที่ฝั่งของทีมเยือนนะครับผมรัสไพมัสครับต้องมองถึงสามคะแนนเท่านั้นครับเพราะว่าตามหลังโซนปลอดภัยอยู่ถึงสามแต้มเลยนะครับผมแถมแข่งมากกว่าอีกด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องมองถึงชัยชนะเท่านั้นนะครับวันนี้ครับมาเจอกับเซบีย่าฟอร์มไม่ดีเช่นกันนะครับผมแต่พวกเขาครับค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับผมเพราะว่าได้เล่นในบ้านของตัวเองครับเพราะงั้นครับค่ำคืนนี้เชียร์เซบีย่าซ่าในถิ่นแน่นอนครับในค่ำคืนนี้นอกจากคู่นี้นะครับผมยังมีคู่อื่นๆอีกนะครับผมสามารถเข้าไปติดตามต่อได้เลยนะครับผมที่หน้าช่องของ แบงค์ แอตซิส นะครับผมหรือว่าจะคลิกที่ลิงก์หน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม